สวัสดีครับ
ครับนี่คือทะเลเทลอาวีฟครับ แหล่งท่องเที่ยวที่ ค่าครองชีพแพงที่สุดในโลก
อ่า
ครับใช่ที่นี่ค่าครองชีพ
ครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ
ครับมันมันพ่อครับ
วันพ่อเราก็เลยพาจัดทัวร์เนาะวันนี้เนาะ
ครับ นะครับจากทัวร์ครับ
นะครับ จัดทัวร์ มาเที่ยวที่เทลอาวีฟนะครับ
ดูครับทะเลของเรา การท่องเที่ยว
ป๋าพาเที่ยวนะครับ รายการป๋าพาเที่ยวนะครับ วันนี้ อ่า วันนี้ป๋าพามาเที่ยวนี้เลยนะครับ อยู่ที่ เทลอาวีฟ
ชมวิวครับ สวย
โอ้สวยมากเลยป๋า
อ่า
นะครับ
การ
ขอบคุณป๋ามากๆเลยวันนี้ที่พามาเที่ยวนะครับใน
ครับใช่ครับ
เนื่องในวันพ่อเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ครับมันก็
เนื่องในวันพ่อของไทยเรา
ไม่ใช่ใช่มัน
นะครับ
แม่เป็นของใช่
แล้วก็เรามาดูทะเลแล้วก็ดูเขาโต้คลื่นกันเนาะวันนี้
การสวย
อ่า รู้สึกว่าจะไม่มีแบบเหมือนบ้านเราเนาะมีแบบร้านค้าหรือว่ามีแบบอะไรไม่มีเนาะ
ใช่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 ไม่มีครับจะมีเขาช่วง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 กลางคืนกลางคืนนิดหน่อยเขาจะไม่มีการกินเหล้ากินอะไร
ครับ อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นแบบ มีแบบจัดอยู่เนาะมีเห็นอ่ะ
เขา มีมี
ศาลามีอะไรแบบ
คือนับถือศาสนาอย่างของอย่างเขาว่าเขาเขาจะไม่มีกินเหล้าเหมือนบ้านเราไม่มีการปาร์ตี้มีอะไรปาร์ตี้คือปาร์ตี้ที่บ้าน
อ๋อ ปาร์ตี้ที่บ้านอันนี้คือมาเที่ยวอย่างเดียว
ใช่ เที่ยวอย่างเดียวจะไม่มีการปาร์ตี้มีอะไร
อ๋ออันนี้ก็เป็นร้านอยู่นะครับท่านผู้ชม
ใช่ร้านร้านคือที่แค่
โอ้ข้างล่างมันเป็นร้านอยู่ท่านผู้ชมร้านนั่งแบบ
ใช่ครับ
ร้านบาร์เนาะนั่งชิวๆเนาะ
ดูทะเลครับ
อ๋อ เป็นร้านบาร์นั่งชิวๆดูทะเลนะครับ นี่คือเรามาอยู่ข้างบนร้านของเขานะครับ อ่าประมาณแบบว่า แอบขึ้นมานะท่านผู้ชม เออเราแอบขึ้นมานะครับ ก็คือ ให้ดูตึกราบ้านช่องของเขานะครับ
นะครับนั่นนั่นเพื่อนพี่น้องเรายืนยืนอยู่ ก็พี่น้อง
อ๋อดูพี่น้องคนไทยเรานะครับ
มาด้วยกันเหมาบัตรมา
ฝั่ง โอ้ คือเรามารถบัสคันหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็นะครับ วันนี้ฝนตกเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ฝนตก อันนี้ก็คือแบบว่าฝนตก เสร็จไปแล้วคือเป็นฟ้าหลังฝนนะครับบรรยากาศก็จะ
เย็นเย็นหน่อย
เย็นๆหน่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเราไหมนะครับ เพราะว่าแบบว่าลมมันแรงมากนะครับ
ใช่
ลมแรง อากาศเป็นไงวันนี้ป๋า
ก็อุณหภูมิอยู่ที่ปกติครับสิบสิบห้าองศา
สิบห้าองศา
ใช่สิบห้าองศาครับประมาณ
ไม่ปกติเลยนะ
ครับแต่แต่
<laughs> หนาวนะ
แต่เราจะเรามาอยู่นานแล้วจะจะ
อ่า
อาจจะปกติไง
อ๋อปกติของเขาใช่ไหม
เราจะชินชิน ใช่ปกติของเขา
แต่ว่าไม่ปกติของไทยเราแล้ว
ใช่ใช่ใช่ปกติของเราเราจะปกติทะเลนี่สวยครับจะไม่มีขยะไม่มีอะไรครับ
ใช่ โอ้ โอ้สะอาดมากเลยผมสังเกตดูมันก็คือแบบ มีมีแบบว่าเขาสนามวอลเลย์บอลหาดทรายเนาะสนาม เอ่อวอลเลย์บอลหาดทราย
มีที่อาบน้ำจืด มีที่อาบน้ำจืด
โอ้นี่ก็คือที่ล้างตัวเนาะ
ล้างตัวอาบน้ำจืดให้น้ำจืดอาบน้ำ
นะครับ อ
จะไป๋ยืนให้แอร์อาบน้ำจืดให้มาได้
อนี่นะครับ คือที่ที่เขาให้เล่นนะครับ
เป็นเซิร์ฟ
อ๋อ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ที่ที่ได้มามีโอกาสได้มาก็คือ ถ้าถ้าไม่มาวันนี้ก็คือไม่ได้มาแล้วนะป๋าไม่ได้มาแล้ว
ใช่ใช่
เชื่อไหมว่าทะเลนี่ยังไม่เคยแตะน้ำทะเลเลย แต่
อยู่ฝั่งนู้นก็สนามบินกูเลียนฝั่งสนามบินที่ใหญ่ที่สุด
อ๋อ
สนามบินกูเลียนเป็นฝั่งนี้
ทุเรียน
ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อข้ามไป เขาเรียกอะไร ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
อ๋อ
เมดิเตอร์เรเนียนติกประมาณนี้
นะครับ สวยนะป๋าสวย
ใช่ใช่สวยสวย
สวยแดดกำลังมาแล้ว แดดแบบ
ช่วงนี้ก็สามโมงครึ่ง
อ่า ของบ้านเรา
ใช่ครับสามโมงสี่สามโมงสามโมงครึ่งครับตอนนี้
สามโมงครึ่งของที่นี่นะครับ
ใช่ครับสามโมงที่นี่
บ้านเราก็จะประมาณแบบทุ่มแล้วเนาะ
สามโมงถึงห้าโมง สองทุ่มประมาณสองทุ่ม
สองทุ่มบ้านเรานะครับสองทุ่มไทย แต่ว่าที่นี่สามโมงครึ่ง ครับ
นี่ครับเรามีน้ำน้ำ
อ๋อเขาก็จะมีน้ำเนาะ
นี่ครับน้ำน้ำ
ล้างตัวแบบนี้
เป็นน้ำจืดครับที่นี่เขาจะไม่มีสายเขาคือดูดน้ำทะเล
อ๋อ
ดูดน้ำทะเลมาแล้วมากลั่นเป็นน้ำจืดครับ
ดูดน้ำทะเล
มีที่เดียวในโลก
ดูดน้ำทะเลเค็มๆนี่นะ
ใช่มาแปลงเป็นเป็นน้ำจืดมากลั่นเป็นน้ำจืดมีที่เดียวมีที่เดียวในโลก
อ๋อ
ที่มีประเทศนี้อิสราเอล
โอ้ ถือว่าเก่งเนาะ
ใช่ค่าครองชีพก็แพงที่สุดในโลก
เก่งมากๆ แพงที่สุดในโลก
ใช่ค่าครองชีพแพง
อ๋อ
แพงแพงแพงที่สุดในเทลอาวีฟนะครับแพงแต่ก่อนก็
ครับ
ฝรั่งเศสตอนนี้
เป็นเทลอาวีฟเรา
เทลอาวีฟเราแล้วต่อไปก็เป็นฮ่องกง
โอ
ที่ว่าเข้าชีพแพงแพงมาก
้ เป็นที่ที่ดูดทรัพย์สินเงินทองนักท่องเที่ยว
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เนาะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
แหล่งท่องเที่ยวทุกอย่างมีทั้ง
ครับ
ทะเลเค็มสุดในโลก
อ่า
แล้วก็ แหล่งเกษตร
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่ใหญ่สุดในโลก
โอ้โห
แล้วก็ พวกพลอยพวก อันดับหนึ่ง
โอ
หลักๆของเขา
้แสดงว่ามาวันนี้ก็คุ้มเนาะ
ใช่
ถือว่ามาถึงอิสราเอลนะครับ
อาจจะจะจะ
ถือว่าเรามาถึงอิสราเอล
อาจจะรู้รู้ไม่มากรู้ไม่น้อยก็ที่ไทยขอพูดด้วย
ครับ อ่า ถือว่าเป็นไกด์นำเที่ยวของเราในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยมาครั้งแรกเลย
เดี๋ยวก็
ถ้าไม่ได้มากับป๋าก็ไม่ได้มา
วันที่สองมกราก็ กลับไปบินเมืองไทยแล้วครับ
กลับไทยแลนด์แล้วนะครับข่าวดีก็คือ
ครบแล้วครับครบแล้วครับห้าปีสามเดือนครบแล้ว
สองธันวาจะจะที่จะถึงนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่
ห้าปีแล้ว
ห้าปีแล้วห้าปีสามเดือนแล้ว
จะกลับบ้านแล้ว นี่ก็ถือว่ามาเก็บเกี่ยวอ่าบรรยากาศ
การ ใช่บรรยากาศพาน้องมาเที่ยวก่อนจะกลับ
ดีๆ save เอาไว้เป็นความทรงจำดีๆนะครับ
ใช่เดี๋ยวก่อนอาจจะกลับอาจจะพาไปเที่ยวเออ
เที่ยวหิมะบ่
เยรูซาเล็มกับหิมะด้วย
เยรูซาเล็มแล้วก็หิมะด้วยนะครับ
ใช่ จะไปพาเที่ยว
ช่วงนี้หิมะยังไม่ลง
ใช่ใช่ยังไม่ลงยังไม่ลงยังไม่ลงประมาณ
ครับ อ่า
ถ้าลองไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนายจ้างอาจจะอยู่ช่วยสักเดือนสองเดือนก็จะพาไปเที่ยว
อ๋อครับครับ
ยัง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 
ครับ
เอออากาศเย็นมาก
โอ้อากาศเย็นนะครับวันนี้
คนไทยเยอะครับคนไทย
แล้วก็พี่น้องคนไทยเราก็มาด้วยนะครับ โอ้โห มาเที่ยวมาเที่ยวนะครับ มีที่ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับ อยู่ ข้างทะเลเราก็จะมีตึกแบบนี้เลยสวยมากท่านผู้ชมนะครับ สวยสวย โอ้โห ตึกติดทะเลวิวสวยมาก นะครับ เป็นร้านนะครับ เป็นร้าน ขับบาร์เที่ยวนะครับ ไทยของเรานะครับลงไปข้างล่างเราสามารถเดินลงไปข้างล่างได้เนาะป่าเนาะ
ได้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 
ครับเดินลงไปข้างล่างนะครับพี่น้องคนไทยของเราก็เดินลงไปข้างล่างนะครับ
แต่เขียนเขาบอกแค่ว่าเขียนห้ามว่ายน้ำ แต่แต่สามารถเล่นวิน
อ๋อ
windsurf ได้
สามารถอ๋อสามารถเดินลงไปถึงป้ายนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ได้ได้ก็จะเขียนว่าห้ามวิน
แต่ห้ามว่าย
ห้ามว่ายน้ำแต่เล่น windsurf ได้
แสดงว่าเดินเดินเดินแบบ
ได้ได้ได้เขาเขียนป้ายเลยว่าห้ามว่ายน้ำแต่เขาเขียนว่าข้างบน
อ่าเดิน
windsurf เล่นเจ็ตสกีได้
อ๋อครับครับ
เนี่ยเขาเขียนเขาจะห้ามเขียนตรงนี้ที่เล่นได้คือเล่นได้
โอ้ทะเลสวยมาก เห็นแต่ในหนังในละครนะครับท่านผู้ชมวันนี้มาก็คือแบบ เจอแบบว่าจริงๆสดๆนะครับเห็นกับตาตัวเองนะครับ เหมือนฝันอะวันนี้เหมือนฝันบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆกับ ค่าน้ำมันรถ
แปดสิบบาทเองครับ
ใน <laughs> เท่าไหร่นะ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับโอ้โหแปดสิบบาทค่าน้ำมันวันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ
แปดสิบบาทค่าน้ำมันรถ สิบสองคน มาจากไออากิลอนก็ประมาณ
อ่า
ประมาณแปดสิบกว่าโล
โอ้
แต่ประมาณแปดสิบ
นะครับ เพื่อที่จะมาชมวิวนะครับเกือบจะไม่ได้ชมแล้วเนาะฝนตก
ฝนตก
ฝนตกนะครับเกือบจะไม่ได้ชมแต่ว่าดีนะครับเรายัง ฝนก็ตกไม่นานเนาะประมาณแบบ สามสิบนาที
ใช่บ้านนี้ฝนตกคือฝนหน้าฝนกับหน้าหนาวหน้าเดียวกัน
อ่าอ่าอ่าต้องเข้าต้องเข้าใจเนาะ
หน้าเดียวกัน
นะครับ
หนาวหนาวมาก
ก็ถือว่าเรายังมาไม่เสียเที่ยวนะครับครั้งนี้ได้ได้มาเห็นทะเลด้วย นะครับ โอ้สวยมากท่านผู้ชมแล้วก็สะอาดสะอาด ดูแล้วก็คือแบบว่าน่าท่องเที่ยวนะครับ
บ้านเราเราต้องทำแบบนี้นะดี
จะดีมากเลยนะครับ
มีอะไรการ ตั้งเป็นโซน
โซนนั่งชิลๆได้นะครับถ้าเป็นบ้านเราก็จะมี ร้านค้านะครับเป็นแม่ค้าแม่ขายมาขายส้มตำขายอ่ะห่วงยางเนาะ
ครับ
แล้วก็แบบมีแบบเรือบานาน่าโบ๊ทอะไรอย่างงี้เนาะนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือ อ่าบ้านเขาก็คือที่กินเป็นอีกที่หนึ่งนะครับเป็นที่เที่ยวก็คือเที่ยว
ใช่ใช่ที่เที่ยวที่หนึ่งเขาจะ
ครับใช่ เขาก็คือจะดูแลความสะอาดดีมาก
เขารักษา สิ่งแวดล้อมมากดี
ครับ รณรงค์แล้วก็ทำผิดกฎก็คือแบบเนาะบ้านเขานี่ก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะ แบบว่ากฎหมายเขาดีนะนะครับควบคุมเออแรงมากนะครับ
แรงมากแรงมาก
เขาเขาคุมเขาเอาอยู่นะเขาเอาเอ่อประชาชนของเขาอยู่เชื่อฟัง
ทิ้งขยะทิ้งที่มา เอาไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาเอาการเข้ามาเที่ยวด้วยเหมือนกัน
นะครับ อ่า
เขา
นักท่องเที่ยวก็ต้องเชื่อฟังเขาได้ด้วยเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ ตั้ง เขาตั้งไว้ เที่ยวไม่ได้
ครับ
อย่างเรากินเบียร์กินได้แต่อย่าไป
อย่าไปทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้านะครับทิ้งได้
ห้า ร้อย จับคุณไม่ว่าคุณแม่ค้าก็จับคุณติด
อืม โอเค
ค่าปรับ
ครับ
เสียห้าร้อยเชคเก้น
ห้าร้อยเชคเก้นนะครับโดนปรับนะ
ครับ ขยะหนึ่งชิ้น
ต่อขยะหนึ่งชิ้นโอ้โหถือว่าแรงอยู่นะ
เอง
ถือว่าแรงนะครับ
ห้าร้อยเชคเก้นก็ บ้านเรา พันห้าร้อย ห้าพัน
ห้าพันห้าพันบาท
ครับ ครับ
ต่อขยะหนึ่งชิ้นนะครับท่านผู้ชม อ่า ถ้าเป็นบ้านเรานี่คือปรับชิ้นละห้าพัน อ่า
แล้วก็มี
นะครับ
ตำรวจสายตรวจ
อ๋อเขาจะมีวิ่ง
เดี๋ยว ใช่ใช่มีรถ
ทุกๆชั่วโมงเนาะ
มีมีวิ่งไงจะมีเห็นไหมเนี่ยถ้าตรงไปมันเคยเป็นไอ้บัวบัวเต็มเลยไหมอันแล้วนั่นจะมีบ่อเห็นไหม
ครับ จะมีแบบว่า ไซเรนใช่ไหม
ใช่ไฟเย็นทุกจุด
อ๋อ จะมีไซเรนแทบทุกจุดเลยนะครับ
ใครข้ามไปก็ห้ามเขาจะประกาศเลย
อ๋อ แสดงว่าตอนนี้ก็คือมีมีคนกำลังจ้องมองเราอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อ๋
ใครใครที่ข้ามทะเลเห็นไหมป้ายสีแดงห้ามข้ามไป
อ ถ้ามีคนข้ามไปปุ๊บนี่คือจะ
เขาจะประกาศเลย
ประกาศเลย
ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมากันนี้ ป้ายสีแดง
โขดหินห้ามเลยโขดหินนั่นไปนะครับ อ๋อ ห้ามเลยโขดหินนะครับ
ป้ายสีแดง มีประกาศมีมีเขียนป้ายอยู่อยู่มีห้ามอะไรบ้างห้ามอะไรแต่ผมก็อ่านไม่ออกครับ
โอ้นี่ใช่ไหม
ภาษา แต่ไม่รู้ครับห้ามว่ายน้ำอ่ะนี่เขียนไว้
นี่ครับ อ๋อ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือเป็นป้าย
เขตเขตนี้มันเป็นเขตเขตเล่นสำหรับ windsurf เล่น เล่นอะไรเล่นเจ็ตสกี
ป้ายห้ามต่างๆนะครับ โอ้ท่านผู้ชม บรรยากาศดีมากเลย ห้ามเลยโขดหินนั้นไปนะครับ อยู่ที่โขดหินมันก็จะมีป้ายแดงๆนะครับท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมมองเห็นนะครับเข้าไป นะครับ วันนี้ก็คือได้มาเที่ยวนะครับ ถือว่า ว่าคุ้มแล้วนะครับท่านผู้ชม คุ้มแล้วในวันนี้นะครับ วันนี้ก็พาเที่ยวชมเล็กๆน้อยๆเนาะป๋าเนาะนะครับ แล้วก็ แบบว่าฝากให้ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเยอะๆในช่อง
ติดตามนะครับเดี๋ยว เราอาจจะได้พาไปผู้ชมภูเขาหิมะ
เขาหิมะเนาะ
ใช่ใช่
นะครับ ติดตามชมนะครับ กดติดตาม Subscribe เยอะๆนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา
ใช่
จะพาเที่ยววันนี้รายการป๋าพาเที่ยว
ครับ
นะครับ จะขออำลาพี่น้องอ่าท่านผู้ชมไปแล้ว ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ